สวัสดีค่ะ มื้อนี้ Jirawan Channel สิพามาเบิ่งวิธีแก้เนาะค่ะ วิธีแก้กิ่งตอนที่มันแห้งเนาะจ้ะ พอดีมีน้องคนหนึ่งเพิ่นส่งข้อความมาถามเนาะค่ะ ว่าเพิ่นตอนกิ่ง บัดนี้มันคือจั่งแห้งล่ะพี่ บางกิ่งฮอดบ่ทันออกรากเลยจ้ะ แต่ว่ามันแห้งแรงว่าซั้น ไปเบิ่งกันค่ะ เรามีวิธีแก้แบบใด วิธีแก้ก็ง่ายนิดเดียวค่ะพี่น้อง เติมน้ำให้กิ่งตอนจ้ะ อุปกรณ์เราก็มีแค่น้ำเนาะจ้ะ น้ำแล้วก็กระบอกฉีดยาพลาสติกค่ะ มีขายอยู่เซเว่นจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไปเบิ่งวิธีกันเลยค่ะ นี่จ้ะ ดูดน้ำแล้วก็ปล่อยใส่กิ่งตอนเลยค่ะ จ้ะ ปล่อยใส่ไปจนว่ามันชุ่มอะค่ะ ค่ะ เป็นอีกวิธีหนึ่งในการแก้ปัญหาเนาะค่ะ ก็อย่างเช่นว่าลูกค้าสั่งกิ่งตอนไว้เนาะจ้ะเนาะ แล้วเลื่อนเวลามารับอะค่ะ จากว่าอีกสักอาทิตย์หนึ่งพี่หนูจั่งสิมาเอาจั่งซี้ค่ะ เรายังบ่พร้อมปลูก เราก็เติมน้ำเข้าไปค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ง่ายนิดเดียว วิธีแก้ปัญหากิ่งตอนแห้งเนาะจ้ะ แค่นี้เองค่ะ ค่ะ มีผลไม้บางชนิดเนาะจ้ะ ที่เราใช้เวลาตอนนาน นานกว่าปกติ นานกว่าผลไม้ชนิดอื่นๆ อันนี้จากประสบการณ์เจ้าของเองเนาะค่ะ Jirawan Channel ตอนกิ่งลูกท้อเนาะค่ะ ใช้เวลาในการออกรากถึง 3 เดือน ผู้ลางคนเพิ่นก็บอกว่าลูกท้อนี่มันตอนบ่ได้เดะค่ะ มันต้องเพาะเม็ดอย่างเดียว บ่แม่นจ้ะ มันตอนได้ แต่มันใช้เวลานาน แล้วเราก็มีวิธีดูแลโดยการเติมน้ำแบบนี้ล่ะค่ะ พอมันเริ่มแห้ง เราก็ต้องเติมน้ำเข้าไปใหม่จ้ะ อยากรู้เรื่องอิหยังให้ส่งข้อความมาถามได้เด้อค่ะ ถ้า Jirawan Channel รู้ก็สิมาตอบให้จ้า ขอบคุณค่ะ